คุณผู้ชมคะจากกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ เมาท์เทน บีผับ ค่ะ ริมถนนสายสุขุมวิทหมู่ 7 ตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะคะ มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย 41 รายค่ะ แล้วก็เสียชีวิต 13 รายบริเวณทางเข้าร้าน แล้วก็ภายในห้องน้ำค่ะ บางรายเนี่ยก็มีการนอนเสียชีวิตอยู่ข้างบูธดีเจในสภาพที่ถูกไฟคลอกไหม้เกรียมทั้งตัวนั่นเองค่ะทางนี้นะคะหนึ่งในนักดนตรีที่เคยเล่นดนตรีบริเวณร้านดังกล่าวหรือว่าที่ร้านดังกล่าวนะคะได้มีการโพสต์เล่าประสบการณ์บอกว่าทางออกเนี่ยแคบแล้วก็มีทางเดียวเปรียบเสมือนซานติก้าผับเลยซึ่งตัวเองเนี่ยก็รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็ระแวงด้วยตลอดเวลาที่ไปเล่นดนตรีที่นั่นโดยข้อความคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าผมเป็นหนึ่งในวงที่เล่นประจำเลยอยู่ร้านนี้ก็คือเป็นร้านเมาท์เทนวันจันทร์นะคะก็คือเล่นทุกวันจันทร์นั่นแหละคุณผู้ชมสิ่งที่น่ากลัวเนี่ยแล้วก็คิดอยู่เสมอมันคือทางเข้าออกมันแคบมากๆเลยเพราะว่ามีบูธของซาวกั้นตรงกลางทางออกแล้วก็ทางเข้าออกเนี่ยของลูกค้ามีทางเดียวด้วยรวมถึงมันมี2ชั้นให้นึกถึงประตูผลักตามคอนโดอ่ะ2ชั้นวงเล็บด้านนอก1ผลักด้านใน1ผลักและสิ่งที่ระบุไว้ด้านบนเพื่อซับเสียงนะคะก็คือเหมือนว่าแบบน่าจะเป็นที่ซับเสียงอะไรก็แล้วแต่ค่ะคือมันเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยที่ผมระแวงตลอดปกติเวลาวงผมไปถึงเนี่ยจะมีสมาชิกวงเดินไปตามกาดที่หน้าร้านมาเปิดประตูด้านหลังร้านเพื่อเข้าไปถึงทางขึ้นเวทีเลยวงเล็บไม่ต้องเดินถือของเบียดลูกค้าเข้าไปเมื่อเข้าไปเนี่ยกาดก็จะมีการล็อกด้วยแม่กุญแจทันทีจะไม่มีใครสามารถเข้าออกได้นอกจากตามคนดูแลมาไขแม่กุญแจเพื่อเปิดเท่านั้นซึ่งเวทีกับประตูทางออกเนี่ยไกลกันพอสมควรวงเล็บ ถ้าจะออกคือต้องเบียดลูกค้าออกเท่านั้นแน่นอนเมื่อเกิดเพลิงไหม้เนี่ยจะมีหลังคาซับเสียงเป็นเชื้อเพลิงทำให้มันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วมาบวกกับลูกค้าที่แบบเต็มร้านเลยแถมเมาใครวิ่งทันก็ทันใครไม่ทันก็กองอยู่หน้าประตูมันจึงกลายเป็นการปิดเหมือนไปปิดทางออกให้นึกถึงซานติก้าเพื่อนๆนักดนตรีที่อยู่ท้ายแถวเลยต้องเผชิญกับกองเพลิงสละเครื่องดนตรีทุกอย่างแล้วแต่ออกมาไม่ทันเขาก็ออกมาแชร์เรื่องราวนะคะคือเขาเคยเป็นนักดนตรีแล้วก็เล่นประจำอยู่ที่นี่แหละประจำวันจันทร์เขาก็เลยออกมาแชร์ประสบการณ์ว่าเอ้ยสถานที่มันค่อนข้างจะคับแคบนะแล้วก็ไม่ค่อยสะดวกเวลาเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นแบบนี้นะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม